โอเคครับทุกคนสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะคือผม dew and dear channel นะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กันใน dew and dear channel นะครับผมนะแล้วเสียงกูเป็นเหี้ยเลยเนี่ยโอ้ยแม่งถ่ายตอนเช้าแล้วกูลงคลิปตอนกลางคืน <laughs> อ่ะมันช่างมันก่อนนะครับผมนะ วันนี้เราจะมารีวิว Friday Night Funkin' Obby นะครับหรือชื่ออีกหนึ่งก็คือ Friday Night Obby นี่มีสุด epic กันเลยนะครับผมนะแล้วกูมืดหน้ากูมืด ทุกคนอย่าเรียกผมว่าไอ้ดำนะครับผมนะ กูคือไอ้ดำแม่ช่วยด้วยเฮ้โอเค ตัวแรกกันเลยนะครับผมนะก็คือ Boyfriend นะครับผมนะ โอ้ยโอ้ยแม่งพูดรวยจะลิ้นพันเลยนี่โอเค Boyfriend ก็ easy นะครับผมนะต่อไปพิโก้ ซึ่งผมจะไม่ค่อยแบบเรียงลำดับนะครับผมนะ ยับยับ อี ปวดขี้ ส่วน Skid and Pump ผมคิดพลังไม่ออกนะครับกลัวเป็นคำพูดแม่งเลยโคตรเหี้ยสรรหาคลิปเนาะกู ตัวต่อมานะครับ girlfriend นี่ girlfriend girlfriend ก็จะเป็นแบบ ลำโพงมา อ่ะโซนต่อไปเป็นโซน mod นะครับผมนะ นี่ตัวแรกก็จะเป็นแซน นะครับนะแซนหน้าโง่ตราขี้ปี้แมวตายควายล้มอะไรยุมดมยามาอะไรสักอย่างนี่แหละลืม <laughs> อ่ะตัวต่อมานะครับวิตตี้ เกือบลืมชื่ออะไรเฮียแม่ง ไม่ได้ติดตาม Friday Night Funkin' นานนะ ร่างสองก็จะเป็นแบบนี้นะครับร่างสองแม่งโหดกว่าร่างหนึ่งและร่างสามนะครับ ไม่รู้เป็นเฮียอะไรเนาะ <laughs> What the figure แล้วจะผ่านได้ไหมเนี่ยนี่ โอเคได้ละอ่ะอันนี้ก็โคตรแรงนะครับ damage 50ไม่ก็50อะ โอเค อ่ะอันนี้จะเหมือนอันนี้อันแรกเลยนะครับนะแต่ต้องระวังตรงนึงนะครับผมนะเนื่องจากมีระเบิดอยู่นะครับ easy รอผมก่อน โอเค girlfriend ผสมกับ boyfriend กลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ยิบหาพ่อมึงไอ้สัตว์กูต่อยแม่ง <laughs> ตัวต่อไปนะครับ ก็คือ Skeleton Papyrus ที่ใส่กางเกงในสีน้ำเงิน พับ เออที่ใช้สั้นพัก พักพวก พักหน้ามึงไอ้สัตว์ <laughs> ผมก็อ่ะชั้นสองเลย ผมกะว่าจะทำเป็นไอ้นี่นะครับนะแบบอนิเมะแบบเป็นแบบอนิเมะอะไรเงี้ยไม่ใช่อนิเมะสิแบบผมจะใส่แบบแนวแอนิเมชันไปด้วยนะครับนะโอเคต่อเลย ต่อไปนะครับเซนไปรุ่นพี่8บิตนะครับผมนะไหน8บิตโอเค8บิตเท่าไหร่ไม่รู้เออลืมไอ้เหี้ย8บิต12บิต13บิตแงงต่อไป Boyfriend ในชุดซานต้านะครับผมนะ ซึ่งก็ OP อยู่นิดนึงไม่นิดอะแม่งกากไอ้เหี้ย Nope. กากสัสๆเลย ต่อไป Lemon Demon นะครับ ตัวนี้จะดูเหมือนโหดแต่กากนะครับผมนะ damage 1อันนี้คือที่ที่หลอกควายนะครับนะ แล้วตรงนี้ก็ให้เกจำแล้วก็ไปหา Lemon Demon pattern แม่งดูยากนะ ต่อไปเป็น mod ชั้นสอง อ่ะเป็นตัว noob นะครับผมนะ พลังดูเหมือน noob แต่ damage มึงอย่าดูถูกนะไอสัตว์ damage 100นี่100 100สะกดเป็นเปล่าร้อยร้อยต่อไปทริกกี้นะครับผมนะ ซึ่งทริกกี้มีดักควายด้วย อ่าฮะ อะจิ อะเจอะเฮ้ยอะเฮ้ยอะเฮ้ยทิงสกี้ทิงสกี้ ทิงสกี้ easy นี่ ตรงนี้มีแอบใช้แอบใส่ checkpoint ด้วยนะครับผมนะ อ่ะเกิดตรงนี้เลย เอ้ย โอเค ยับ โอเค รอดละ ฟึโอ้ย อ้าวเขาน่าไม่รอดนะครับนะ โอเค อ่ะ โซนต่อไปนะครับ หมดละ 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 ก็คือโซน The Creator นะครับ ก็คือสู้บอสนั่นเอง อ่ะ ตัวแรกคือพี่ผมนะครับนะ พี่ผมก็โหดอยู่นะครับนะ ไม่ อย่ารู้โหดอยู่อะโคตรโหดเลยแหละ คือผมถามพี่ผมแล้วนะครับ ว่าเออให้เอาเป็นแบบไหน พี่ผมเนี่ยบอกว่าแบบ OP แบบเอาแบบไหนให้ได้ให้มัน OP อ่ะ ผมก็เลยเอาเป็นแบบนี้แม่งเลย damage 99 Gaster Buster 100 นะครับผมนะ no OP ไม่มันคือ damage OP เฉยๆ แต่การหลบ pattern มันไม่ OP easy ต่อไปตัวผมนะครับ อ่าฮะผสมมั่วๆนะครับผมนะ อ่ะคนดูกูร่วง <laughs> คนดูกูร่วง กูร่วงนี่ คนดูร่วงอะ อุชิปไฟส์อ่ะตัวต่อตัวสุดท้ายนะครับนะ ตัวสุดท้ายก็ไม่ท้ายสุด เพื่อนผมไม่ใช่ เพื่อนพี่ผม เออเพื่อนพี่ผมนั่นแหละ ผมไม่รู้นะครับว่าเพื่อนพี่ผมเป็นยังไง แต่เอาเป็นแบบว่าแบบแนว obby เลยแล้วกันนะครับ อันนี้เร็วนิดนึงนะครับ โคตรเร็วเลย ยี่ โอเค อ่ะ ทุกคนอาจจะคิดว่ามันหมดแค่นี้ แต่มันไม่ใช่ มันมีอีกนะครับ <coughs> เสียงกูเป็นเหี้ยเลยเนี่ย อ่ะ ตัวแรกเลยนะครับผมนะแล้วกูจะเข้าตรงนี้ทำเหี้ยเลยเนี่ยทุกคนเห็นไหม ไอ question mark อะให้เรากระโดดไปนะครับ ยี่ do you want to die มึงอยากตายเปล่าไม่ครับพี่ กูไม่อยากตายครับพี่ นี่ พลังโซเออปีโซแบบโคตรโหดอะยังไงต้องมีตายบ้างอะเออ <laughs> เขายังไม่ได้เลย อันนี้ผมใช้ไอ้นี่ได้เปล่าวะ ผมใช้คำสั่งแบบ teleport มาหาผมได้เปล่าวะ เอ้ยได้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  ได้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 เอออย่างเงี้ยแหละ เออได้ละเออเขาดูน่าจะไม่ผ่านนะครับนะ เออ มีอีกนะครับผมนะ อันนี้คือตัวสุดท้ายแล้วทุกคน ตัวสุดท้ายของจริงแล้ว นั่นก็คือ พี่ผมร่างหัวร้อนฟึบ ตรงเฟชั่นมาเอาคนดูกูร่วง คนดูฆ่าตัวตายได้ไหม เอาแม่ง teleport ไว้นี่เฉยเลย รอคนดูผมก่อนนะครับ ดึงดึงโอเคมาละ ไอชิป กระดูก damage 99นะครับ อันนี้คือสามารถเรียกผมได้นะครับว่าให้ใช้นี่ แต่ตรงหัวตรงไอ้ปุ่มหัวแต่ว่าไอ้ตรงหัวร้อนของผมอะถ้าโดนแล้วตายนะครับนะตายแบบตายเลยอะ อ่ะฮะ ซึ่งถ้าใครมาตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับนะ ซึ่งไอ้บอลบอลตรงเนี้ยแม่งจะปล่อยพลังคลื่นในที่นี่ damage 100นะครับผมว่าคนดูน่าจะไม่ผ่านว่ะ teleport มาแม่งเลยแปะอ้าว เฮียเลยเนี่ย what the fuck เอาใหม่ แปะ อ่ะเออได้ละ นี่แหละงื้อมันยากเกินไปเนี่ย โอเค และนี่โอ้ยเสียงเป็นเฮียเลยนะ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Friday Night Obby นะครับผมนะ ก็ถ้าใครชอบคนนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ชูนิ้วกลางใส่ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับผมนะบ๊ายบายนะอีอีจุ๊บจุ๊บ